สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาก็ปรับตัวลดลงมาแรงนะคะ ลดลงไปถึง ยี่สิบสามจุดสามห้า เหรียญนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสามจุดห้าเก้า เหรียญนะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ โดย ราคาปรับตัวลดลงเนี่ย เนื่องจากนักลงทุนมีความต้องการทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลดลงนะคะ เมื่อตลาดคลายคลายความกังวลต่อเอ่อการที่จะเกิดสงครามในซีเรียนะคะ เนื่องจากแถลงการของซีเรียนะคะ ในเรื่องที่ยินดีตอบรับข้อเสนอของรัสเซียนะคะ ที่แนะนำให้รัฐบาลซีเรียส่งมอบอาวุธเคมีให้อยู่ภายใต้การควบคุมของนานาชาตินะคะ ซึ่งประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ได้เสนอให้สภาคองเกรสนะคะ เลื่อนการลงมติ ในเรื่องของการจัดกองทัพเข้าสู่ซีเรียนะคะ เนื่องจากว่ามีโอกาสที่เสียงส่วนใหญ่ในสภาจะไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วก็ทางโอบามา อ่าก็ก็เลยทำให้โอกาสที่ อ่าจะมีการเข้าโจมตีซีเรียเนี่ยลดลงไปนะคะ นอกจากนี้อ่าก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็เรื่องที่ ในสัปดาห์หน้านะคะ จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ก็ มีการคาดการณ์กันว่า ทางเฟดจะลดมาตรการ คิว อี ลงไปนะคะ นี่ก็เลยทำให้เป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มี ญี่ปุ่นเผยดัชนีราคาสินค้าขาส่ง ราคาสินค้า ขาส่งค้าส่งนะคะ เดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ month on month ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนะคะ ก็มีตำแหน่งงานใหม่ที่เปิดรับนะคะ ก็ ล่าสุดมีอยู่ สามจุดหกเก้า ล้านตำแหน่งงานนะคะ ซึ่งต่ำกว่าคาดการณ์ที่ สามจุดเก้าหก ล้านตำแหน่งงาน ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาลงมาใกล้กรอบล่างของแนวรับ ของ Channel ขาลงแล้วนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าหลุด บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบ ลงมาเนี่ย มีโอกาสที่จะลงต่อได้อีกลึกนะคะ ก็ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ตอนนี้เราก็มองว่า ราคามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นนะคะ เพราะดูจาก อาร์ เอส ไอ เนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็ลงมาเข้าเขต oversold นะคะ แล้วก็ดีดขึ้น เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้น แต่ดูลักษณะการ rebound ก็ยังค่อนข้างที่จะอ่อนแออยู่ เพราะฉะนั้นก็ยังมีสิทธิ์ที่จะลงต่อได้อีกนะคะ เราก็เลยแนะนำว่าถ้า rebound ขึ้นมานะคะ ไม่ผ่านแนวต้านแรกบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย ก็ให้เปิด short ลงมานะคะสำหรับแนวรับวันนี้นะคะ มีที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ส่วนดาวโจนส์นะคะ เมื่อคืนก็ปิดบวกได้แรงนะคะ เนื่องจากไม่มีอาจจะโอกาสที่จะเกิดสงครามในตะวันออกกลางก็ลดน้อยลงนะคะ ดาวโจนส์ก็บวกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์กับไนเม็กนะคะ ก็ปรับลดลงแรงนะคะ สองเหรียญกว่า ไนเม็กก็ปรับลดลงมาที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญนะคะ เบรนท์ก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญ ส่วนค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็ยังทรงๆนะคะ แต่ออกมาในแนวโน้มที่อ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะ เอส พี ดี เอ่อ iShares ซื้อโลหะเงินเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าจุดเก้าแปด ตันนะคะ ในขณะที่ เอส พี ดี อาร์ ยังถือครองเท่าเดิม เรามาดูกราฟเทคนิคของ Silver กันนะคะ โลหะเงินก็ปรับตัวลดลงมาแรงนะคะ แล้วก็ราคายัง trading อยู่ต่ำกว่าเส้น downtrend line นะคะ ก็ทำให้แนวโน้มระยะสั้นยังเป็นแนวโน้มขาลง แนวแนวรับมีที่บริเวณ ยี่สิบสองจุดห้า นะคะ ยี่สิบสอง แล้วก็ถัดมา ยี่สิบสองจุดหนึ่ง แนวต้าน ยี่สิบสามจุดสอง แล้วก็ถัดมา ยี่สิบสามจุดหก ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ค่าเงินบาทก็ยังแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ โดย อาร์ เอส ไอ อยู่ที่บริเวณ ห้าสิบ ก็ยังไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจนในช่วงนี้นะคะ แนวรับมีที่บริเวณ สามสิบสอง แล้วก็ถัดมาที่ สามสิบเอ็ดจุดแปด แนวต้านที่ สามสิบสองจุดสอง แล้วก็ สามสิบสองจุดสี่ ส่วน ไอซ์ เบรน นะคะ ก็ปรับตัวลดลงแรงนะคะ หลังจากหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง อาร์ เอส ไอ ก็เข้าสู่เขต overbought เข้าสู่เขต oversold แล้วนะคะ ราคาก็อาจจะมีการ rebound หรือว่าดีดกลับในระยะสั้นได้นะคะสำหรับแนวรับวันนี้มีที่ หนึ่งร้อยสิบจุดหก แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า แนวต้าน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง นะคะ ส่วนเซ็ตห้าสิบนะคะ ก็ร่วงแรงนะคะ ในช่วงก่อนปิดตลาดเมื่อวานนี้ โดยยังไม่สามารถยืนเหนือเส้น moving average ได้นะคะ อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มอ่อนตัวลง ก็ทำให้ดัชนีมีโอกาสที่จะแกว่งตัวผันผวนในระยะสั้นนะคะ จากแรงขายทำกำไร วันนี้ก็มีแนวรับที่บริเวณ เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ เก้าร้อยสี่สิบ นะคะ แนวต้านที่บริเวณ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด การวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ